จีนและไทยได้เข้าสู่ยุคฟรีวีซ่าครบครึ่งปีแล้วครับ หลังจากข้อตกลงยกเว้นวีซ่าสำหรับผู้ถือหนังสือเดินทางธรรมดาระหว่าง2ประเทศ มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมีนาคมปี 2024 ที่ผ่านมา สถานีตรวจสอบผ่านแดนขาเข้าขาออกตำบลหมงฮั่นมณฑลอิ๋วหนานหรือยูนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนั้น ตั้งอยู่บนพรมแดนจีนลาว ได้รับการรองรับการเดินทางของผู้โดยสารไทยมากกว่า 16,000 คน เมื่อนับถึงวันที่ 31 สิงหาที่ผ่านมา คิดเป็นมากกว่า54%ของผู้เดินทางต่างชาติทั้งหมดที่เดินทางเข้าและออกจีน ผู้โดยสารชาวไทยรายหนึ่งครับที่เพิ่งจบทริปขับรถเที่ยวด้วยตัวเอง และรอเดินทางออกจากจีนที่ด่านโมฮั่นเผยว่าเธอชอบการท่องเที่ยวจีนมาก น่าจะมาอย่างน้อย 20 รอบแล้ว เพราะจีนมีทิวทัศน์สวยงาม ผู้คนเป็นมิตร ทำให้การเดินทางเที่ยวจีนทุกครั้งรู้สึกอบอุ่นใจ ยิ่งตอนนี้เข้าออกจีนสะดวกมาก ปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถไฟท่องเที่ยว 3 ประเทศ อย่างไทย ลาว และก็จีน ซึ่งเครือข่ายการขนส่งทั้งสะดวกสบาย ได้ส่งเสริมการเติบโตของจำนวนนักท่องเที่ยวอย่างมาก รถไฟโดยสารข้ามพรมแดนลาวไทยได้เปิดเดินรถอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมปีนี้ครับ โดยนักท่องเที่ยวสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพมหานครไปยังสถานีคำสวาทในนครหลวงเวียงจันทร์และต่อระบบขนส่งมวลชนไปยังสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ของทางรถไฟลาวจีน เพื่อนั่งรถไฟจีนลาวขึ้นเหนือและเข้าสู่จีน ทั้งนี้ครับสถิติสถานีระบุว่าด่านโมฮั่นได้รับการรองรับการเดินทางเข้าและก็ออกของผู้โดยสารชาวไทยมากกว่า 1,400 คน ในช่วงวันที่ 19 กรกฎาคม ถึง 31 สิงหาคม เพิ่มขึ้นเกือบ50%เมื่อเทียบปีต่อปีครับสำหรับด่านโมฮั่นประกอบไปด้วยด่านทางหลวงและด่านรถไฟ ถือเป็นด่านบกขนาดใหญ่ที่สุดบนพรมแดนจีนลาว ศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญแห่งหนึ่งที่เชื่อมต่อจีนกับหลายประเทศ และทะยานขึ้นสู่ด่านหน้า เชื่อมต่อกับจีนกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวสินหัว